กราบสวัสดีพี่น้องมิตรแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักทุกท่านพบกันอีกครั้งหนึ่งกับทีมงานการแสดงด้านหน้าเวที BJ Biker ไม่ต้องสงสัยครับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง หมายเลขเนี่ยอะไรวะ จะมุ่งหน้าจาก ขอนแก่นไปที่กาฬสินธุ์เนี่ย รถเยอะมากช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่า เขาไปงานเลี้ยงเกษียณกัน <laughs> แน่นอน เนี่ยต้องไปงานเลี้ยงเกษียณแน่นอนเลย อ่าต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละเกษียณอายุราชการเนี่ย เนี่ยรถไปเลี้ยงเกษียณกันเยอะแยะเลย อ๋อ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะขับรถขึ้น ฝั่งทางด้านอีสานเหนือ ตอนวันอาทิตย์ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถนนเส้นนี้ รถจะต้องติด ฝั่งลงใต้ ตอนวันอาทิตย์ ไม่ใช่รถติดฝั่งขึ้นเหนือ รถคันนี้ก็วิ่งไล่เหลือเกินโอ้ยรถซิ่งนะ รถไฟก็แรงอยู่แต่ว่าไฟบ่แรง วันนี้ผมกลับบ้านมาครับ เหมือนกันกับทุกคนละมั้ง นี่เขาไปไหนกันมาเนี่ยรถเยอะ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะครับท่าน ไม่ต้องสนใจสาระ วันนี้ BJ Biker มาเจอบรรยากาศรถติด ฝั่งแปลกๆคือฝั่งสวนทาง กับทุกครั้งที่เคยเจอก็เลยคิดว่า มันน่าจะเป็นเพราะ มีกิจกรรมอะไรบางอย่างแน่นอน ที่ทำให้รถวิ่งสวนทางกลับไปอีกทิศทางหนึ่ง ไดโนเสาร์ ถามหน่อยครับถาม พี่ๆที่ดูคลิป BJ Biker หน่อยครับ ถามจริงว่า พี่ๆใช้หมวกกันน็อก กี่กิโลกรัมน้ำหนักนะ น้ำหนักหมวกกันน็อกที่เหมาะสมกับการใช้ในการสวมใส่ เดินทางมันหนักกี่กิโล สาเหตุที่ถามก็เพราะว่า ผมขับแค่ประมาณ หกสิบโล ทำไมมันเมื่อยคอจังเลย หรือว่าเราไม่แข็งแรงอ่ะ ใช่ไหม ท่านใดที่ มีประสบการณ์สูงก็ขอความเมตตานะครับ ช่วยชี้แนะหน่อยว่าควรใช้หมวกกันน็อกที่มีน้ำหนักกี่กิโล คอเราถึงจะสู้ได้ ผมมีความรู้สึกว่า ผมเมื่อยคอเหลือเกิน หรือมันเป็นเพราะกล้อง GoPro Max มันหนัก ไม่แน่ใจ เราจะเน้นที่ความปลอดภัยนะ เราจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าข้ามไป เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราอาจจะล้มตอนที่กลับรถก็ได้ คือ จวด ชาติเถื่อ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิป ถึงบ้านแล้ว ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ บี เจ Biker สวัสดีครับ หืม